เมื่ออะไรอะไรในชีวิตมันผิดพลาดไปแล้ว ก็แค่เริ่มต้นใหม่ ให้ดีกว่าเดิม ก็เท่านั้น ฝันเห็นต้นกระบองเพชรทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่าได้ปลูกต้นกระบองเพชรทำนายฝันได้ว่า ในระยะนี้ให้ระวังสิ่งของที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือคนแปลกหน้านั้นนำมาให้ สิ่งนั้นอาจจะมีเจตนาไม่ดีแฝงอยู่ การเดินทางไกลด้วยรถส่วนตัว ขอให้มันตรวจความเรียบร้อยของเครื่องยนต์ให้ดี ทำอะไรอย่าประมาทโดยเด็ดขาด มีโอกาสได้เดินทางไกลในต่างถิ่นหรือต่างประเทศ หากผู้ใดฝันเห็นต้นกระบองเพชรออกดอก ทำนายฝันได้ว่า จะได้พบมิตรแท้ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลประโยชน์ให้แก่ตัวคุณทุกๆด้าน จากที่เคยมีชีวิตที่ลุ่มๆดอนๆ ก็จะกลับมามีความราบรื่นมากยิ่งขึ้น หากเป็นผู้หญิงฝันและเป็นโสดนั้น คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับบุคคลที่ไม่รู้จักมาก่อน จะนำความโชคดีเข้ามาสู่คุณในเร็ววัน หากผู้ใดฝันเห็นต้นกระบองเพชรต้นใหญ่ ทำนายฝันได้ว่า คุณจะมีโชคลาภทางการเงิน หรือมีลาภลอยในช่วงสั้นๆ และจะมีผู้เข้ามาคอยสนับสนุนในเรื่องของการเงินของคุณอยู่เรื่อยๆ ไม่ขาดสาย ในด้านการงานนั้น ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง แต่หลังจากนี้จะมีงานเข้ามาสู่คุณอย่างมากมาย แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ อาจจะมีโอกาสเลือดตกยางออก การเดินทางไกลจะนำโชคลาภมาสู่ตัวคุณโดยไม่ได้คาดหวัง ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเกี่ยวกับต้นกระบองเพชร ตัวเลขที่ได้คือ สี่ เจ็ด หนึ่ง หรือ ศูนย์ อย่าลืมนะครับ องค์ประกอบของความฝันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ตัวเลขมีความแม่นยำมาก ขอให้ทุกท่านพิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วน ก่อนที่จะนำตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชค ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ